ทีนี้มาดูสิ่งที่จะเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นก่อนคุณผู้ชมวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับสำหรับที่จังหวัดพิษณุโลกเขต1จะต้องมีการเลือกตั้งซ่อมนะฮะเพราะว่าสสพิษณุโลกเขต1คนที่แล้วคือคุณปฏิพัฒน์สันติพาดาเนี่ยก็ถูกตัดสิทธิ์การเป็นสสออกไปนะครับจากการยุบพรรคก้าวไกลเพราะฉะนั้นวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้จะมีการเลือกตั้งซ่อมขึ้นมาแทนวันนี้ทางกกต.ก็เลยต้องมีการอบรมคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งหรือว่ากปน.จะได้เข้าใจให้เคลียร์ถึงขั้นตอนในการปฏิบัติแล้วก็กระบวนการทุกอย่างจะได้ถูกต้องเป็นไปตามกฎหมายนะครับซึ่งทางประธานกกต.ลงพื้นที่ไปสังเกตการณ์แล้วก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ด้วยตัวเองเลยครับ ทางกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งทั้งหมด 2,309 คนจาก 208 หน่วยได้เข้าร่วมการอบรมเตรียมพร้อมการเลือกตั้งซ่อมที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์นี้นะครับซึ่งทางคุณอิทธิพรบุญประคองประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งก็ได้ชื่นชมกปน.ว่าเป็นหัวใจแห่งความสำเร็จในการเลือกตั้งของประชาชนแล้วก็เน้นย้ำว่าจะต้องปฏิบัติหน้าที่อย่างรอบคอบตั้งใจและมีสมาธิรวมถึงให้เตรียมพร้อมแผนป้องกันเหตุเอาไว้ด้วยนะครับนอกจากนี้ประธานกกต.ยืนยันถึงความพร้อมในการจัดการเลือกตั้งและจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีเรื่องร้องเรียนเข้ามาถือว่าเป็นพัฒนาการที่ดีและก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนพิษณุโลกเขต1ให้ออกมาใช้สิทธิ์กันให้มากๆเอาให้มากกว่าครั้งที่แล้วเลยนะครั้งที่แล้วที่เลือกตั้งใหญ่เนี่ยตรงจุดนี้มีคนมาใช้เสียงถึง 75.18% และคาดว่าครั้งนี้หลังจากปิดหีบจะสามารถทราบผลได้อย่างรวดเร็วเพราะว่ามันแค่เขตเดียวหน่วยเลือกตั้งก็มีไม่มากครับ